โยมลองดูสิถ้าโยมเดินใจลอยนะเรียบ้อยตกหลุมตกบ่อโยมเชื่อไหมก่อนบวชเนี่ยจะมาเดินชนเสาไฟตลกสิ้นดีเลยมันนึกตัวเองโง่ขนาดนั้นเดินชนเสาไฟมัวจะเดินคิดเพลินเปี้ยงเข้าไปโอ้โหมึนเลยนะอืมนี่เล่าความเป่นของตัวเองให้ฟังนะหันซ้ายหันขวามีใครมองเราพวกนี้เดินชนเสาไฟนะเพราะเดินใจลอยอ่ะ เนาะมันเป็นอย่างนี้อยู่ครูเจ้าประมาณอย่างนี้พระองค์บอกว่ามีเมืองเมืองหนึ่งมีหญิงงามในชนบทกําลังขับร้องฟ้อนรําข่าวนี้ก็แพร่สะพัดไปชายหนุ่มทั้งหลายก็เดินทางมาเพื่อมาดูหญิงงามที่กําลังขับร้องฟ้อนรามีชายคนหนึ่งรักสุขเกลียดทุกข์อยากเป็นอยู่ไม่อยากตายก็เดินทางมากับเขาด้วยผู้เจ้าบอกว่าให้ชายคนนี้นะถือหม้อน้ํามัน ที่มีน้ำมันเต็มเปี่ยมปากหม้อน้ำมันเต็มเปี่ยมนะน้ำมันนะลื่นขนาดไหนนะแล้วบอกว่ามีชายคนหนึ่งเดินถือดาบปันคมกิบเลยตามมาข้างหลังและบอกว่าถ้าบุรุษคนนี้ทำน้ำมันหกแม้เพียงหนึ่งหยดเขาจะมิดดาบฟันคอให้ขาดพระตถาคตจึงบอกว่าขณะที่บุรุษคนนี้เดินถือหม้อน้ำมันเนี่ยผ่านหญิงงามกลุ่มเนีย เขาจะสนใจหญิงงามหรือสนใจหมอน้ํามันโยมผู้ชายสนใจอะไรนะถ้ายมสนใจหญิงงามไหมขอขาทันทีเลยนะสาวกทุกคนตอบเหมือนกันเลยสนใจมอน้ํามันพระเจ้า่าตายสถานเดียวเขาจะต้องประคองไม่ให้กขจับเลยนะอผู้เจ้าบอกฉันใดก็ฉันนั้นเพราะองค์เปรียบมอ้น้ํามันด้วยกายคตาสติ เธอต้องเอาจิตตั้งอยู่กับหม้อน้ำมันนี่กายนี่เห็นนะจิตเคลื่อนออาไ้ปุ๊บนี่แพชคาตฟฝันคอทันทีและจริงๆนะถ้าจิตเธอเคลื่อนออกจากกายแล้วมันมไม่กลับมานะยมตายแล้วนะั่นะนะ่ะ